สวัสดีค่ะ วันนี้มิตรภาพบ้านเป็ดลงพื้นที่ในตำบลบ้านเป็ดค่ะ
ทางกลุ่มมิตรภาพบ้านเป็ดนะครับ โดยผมนายชัยรัตน์มัสมีนะครับซึ่งได้รับเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านในหมู่ที่แปดเกี่ยวกับถนนลูกรังซึ่งมีการชำรุดนะครับก็ได้ร้องขอไปยังทางสจบีมหรือว่าธีรศักดิ์ผาเหลานะครับสจเขตสี่ ขอเครื่องจักรรถเกตนะครับรถเกตรถอัดบดแล้วก็รถน้ำมาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องในเขตพื้นที่บ้านหนองโจดนะครับซึ่งตอนเมื่อวานนี้ก็ทำไปคือซอยถนนต้นตาลนะครับก็เสร็จไปนะครับตอนนี้ก็เป็นซอยหลังฟาร์มหมูที่เขาเรียกว่าฟาร์มหมูนะครับบ้านหนองโจดถนนเหมือนทุกๆครั้งนะครับก็ขอเครื่องจักรให้ลงมาช่วยพื้นที่ในบริเวณนี้ด้วยครับแล้วยังมีอีกหลายๆเส้นนะครับซึ่งยังรอการปรับเกรดของรถของอบจ.อยู่นะครับซึ่งเราก็จะชี้ นะครับจุดที่ ต้องไปปรับเกรดอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้มิตรภาพบ้านเป็ดก็มาลงพื้นที่ตามคำร้องขอของอ่าชาวบ้านนะคะ ในความเดือดร้อนที่ถนนยังไม่ได้รับการปรับปรุงทางอบจ.ก็ได้เข้ามาดำเนินการนำเครื่องจักรเข้ามาตามที่ท่านรองประธานสภาชัยรัตน์ได้อธิบายไปเบื้องต้นก็คือมีการเกรดถนนแล้วก็บดอัดแล้วก็เอารถน้ำมารดเพื่อที่จะได้บรรเทาในเรื่องของฝุ่นละอองนะคะ ในอนาคตหากมิตรภาพบ้านเป็ดได้รับการรับเลือกเข้าไปทั้งทีมไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าสมาชิกสภาก็คาดว่าเราจะได้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการสัญจรได้ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนท่อระบายน้ำหรือว่าไฟฟ้าสาธารณะและประปานะคะก็หวังว่ามิตรภาพบ้านเป็ดจะได้ รับการสนับสนุนจากผู้ที่ติดตามคลิปนี้ทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ